เอาเลย เอาเอา เออ ได้ นี่กี่โมงขอให้บอก เยี่ยม เออ คุณเบอร์
ถ้าเขามา
อยู่ที่ตำรวจแล้ว
ไม่น่าเกลียดมากแย่มาก
รถใครมันจะมาแบบ
มาหลายมาหลายรูปแบบนะ
คือแรกๆก็คิดว่าโอ้เขาไม่คิดว่าเขาจะรอรู้คิดว่าโอ้วางไว้ผมว่าได้แล้วค่ะมาเอาค่ะเขาจะขึ้นมาเอา ขนาดจ่ายค่าน้ำหนูยังจ่ายเหรียญที่สองเหรียญก็เหรียญ
ไม่ได้เอามาเอาโทรศัพท์ปลอม โทรศัพท์ปลอมเอามาไหม
อยู่ที่ตำรวจ
อ๋ออยู่ที่ตำรวจ
วางไว้ให้อย่างดีเลยนะที่ไหน
ก็คือเขายังไงป้าเห็นว่าเขาซื้อของ
ยืนตรงนี้แหละซื้อแล้วก็เขาก็ไปนั่ง
หน้าชัดขนาดนี้ตามไม่เจอนี่ก็ยังไงก็กลับไปเรารู้เลยกระเป๋า
แต่นี่มันไม่เมานะ
กล้องเครื่องจริงข้างหลัง
เพราะมันเดินมันเดินขึ้นได้หลายทาง แล้วยิ่ง พี่นั่งหันหลังด้วย
เรื่องไอ้พวก งานก็อยู่ในนี่นั่นแหละ เรื่อง
ที่เห็นที่เขาทำงานอยู่เราเห็นเขาทำแล้วก็ เมื่อสองวันแล้วก็เมื่อวานประมาณ เที่ยงประมาณเที่ยงห้าสิบสี่เขาได้โทรมาให้ไปรับเขาที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ ตรง ตลาดปากน้ำแล้วก็ตรงร้านกาแฟท็อปท็อปชา เขาก็นั่งรอเราอยู่ทางนั้น ผมก็เลยไปเลยไปหาเขา แล้วก็สั่งกาแฟให้เรากินสั่งกาแฟให้เรากิน แล้วเราก็คุยเรื่องการตกลงกันว่าจ้างส่ง จากปากน้ำไปปู่เจ้าสมิงโรงพยาบาลปู่เจ้าสมิงพรายราคาเท่าไหร่เราบอกเขาไว้ว่าแปดสิบขาละแปดสิบเขาตกลงว่าเดี๋ยวผมจะให้น้าประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดวันคิดเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วก็คำนวณให้เขาประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ จากนั้นเขาก็ขอเขาบอกว่าแบตก็หมดขอยืมโทรศัพท์โทรหาเมียเมียหน่อยเพื่อให้เมียโอนเงินมาให้ ผมก็เลยให้เขายืม เผลอแป๊บ จังหวะเราเผลอเขาก็ลุกขึ้นออกไปโดยที่เราไม่ได้เอะใจเพราะมันมีโทรศัพท์ราคาของเขามันแพงกว่าเรา เราก็เลยนั่งรอประมาณยี่สิบกว่านาทีก็เลยเอะใจก็หยิบโทรศัพท์เครื่องนั้นมาดูดูแล้วก็ดูที่ตูด เหมือนมันเป็นของปลอม เราก็เลย เสียรู้ว่าเราโดนหลอกเขาหลอก
คือ
แล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นเราทำไงต่อ
หลังจากนั้นเราก็พยายามเดินดู ก็ไม่เจอเขา แล้วก็หายไปเลย เราก็ติดตามอะไรไม่ได้เหมือนกัน
เราก็เลยแจ้งความใช่ไหม
ก็ ประมาณจะแจ้งความไปประมาณห้าโมงก็คือไปแจ้งความไว้ เพื่อให้เบาะแสกับตำรวจ ผมก็มาขอกล้องจากร้านเนี้ยเพื่อส่งไปให้ตำรวจดูอีกทีนึง
คือจังหวะที่เขาเดินออกไปคือเขาทิ้งโทรศัพท์เขาวางไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเอาโทรศัพท์เราอะแนบแนบหูเขาไว้แล้วก็แกล้งเหมือนเดินออกไปบอกว่าเดี๋ยวผมมาผมไปกดเงินก่อน
อืม อืม
ประมาณผ่านไปประมาณยี่สิบกว่านาทีเราก็เลยเอะใจเห็นโทรศัพท์เขาวาง วางไว้เราก็เลยหยิบโทรศัพท์เครื่องนี้มาดู เลยเป็นของมันเป็นของปลอมเลยเลยเสียรู้เขาไป
อืมแล้วอยากฝากเตือนอะไรกับประชาชนไหมคะ
อยากฝากเตือนกับพี่น้องประชาชน อย่าหลงมิจฉาชีพเพราะเดี๋ยวนี้เขามาในแบบที่เราไม่รู้และไม่ตั้งใจ มันจะเกิดกับตัวเราเอง อย่างผมเป็นตัวอย่างผมมัน ยังไงดีอะเราก็ซื่อสัตย์กับเขานะแต่เขาไม่ซื่อสัตย์กับเราเราอย่าหลงเชื่อคำ กล่าวของเขากลของเขาเลยครับ
แล้วโทรศัพท์เครื่องนี้ลุงซื้อมา
อยู่ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่คะ
เราเราซื้อมาด้วยราคาผ่อนเป็นรายเดือนครับ
อืมผ่อนเป็นรายเดือน
เห็นว่าเพิ่งเพิ่งผ่อน
เพิ่งผ่อนเพิ่งหมดเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วเนี่ยครับ
อืมแล้ว
เป็นโทรศัพท์รุ่นอะไร
เดี๋ยว ไอเอ็ม มี
vivo
มีมีเอลมีครับ
เรียวมี
ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่
อยู่ประมาณห้าห้าพันห้าพันหรือหกพันเพราะเราส่งกับทางกับน้องคนที่ทำงานด้วยกันครับ
อืม